ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว damage ปืน แปดจุดห้า ใหม่นะครับ ก็เป็น Army god back water นะครับ ก็เป็น แปดจุดห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไปลง PVE เกือบทุกด่านเหมือนเดิมนะครับ ดูแค่ damage นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ด่านแรกที่ผมจะมาลงนะครับ ก็เป็นด่านไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นเฟียยากนะครับ ก็ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ไม่น่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เพราะว่ามันมันเลือดน้อยกว่า damage ปืนนะครับ ต้องรอดูยิงบอสนะครับ เหมือน damage จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะพี่ หนึ่งนัดตายทุกตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูยิงบอสนะครับ ยิงบอส damage อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ อันนี้มีเพื่อนปาน้ำแข็งนะครับ damage อยู่ที่ ห้าร้อย กว่านะครับ ก็สำหรับด่านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ damage ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปด่านต่อไปเลยนะครับ ก็มาที่ด่านต่อมานะครับ ด่านหุ่นยนต์นะครับ เป็นประเภท Ancient Era เหมือนกันนะครับ อีกด่านหนึ่งก็ damage พอๆกันนะครับ damage เท่ากันเลยแหละ ก็มาดู damage นะครับ ก็สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ยิงทะลุก็สามร้อยเลยนะ ทำไมปืนไม่ระเบิดวะเนี่ย จริงๆปืนมันต้องระเบิดนะครับ อันนี้ไม่ระเบิด ก็สำหรับด่านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ damage ก็ประมาณนี้นะครับ สองร้อย นะครับ ยิงทะลุก็สามร้อยนะครับ ก็ไปด่านต่อไปเลยนะครับ ก็มาที่ด่านต่อมานะครับ ก็เป็นอารามงูนะครับ ก็มาดู damage กันเลยนะครับ damage อยู่ที่ ยิงหัวมันสามร้อยห้าสิบสามนะครับ ยิงหัวครับ ปลาเจดี เอ้ย ปลาน้ำแข็งนะครับ เป็นเจ็ดร้อยสองนะครับ ก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับ ยิงตัวก็สองร้อยสิบนะครับ ก็สำหรับด่านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ไปด่านต่อไปเลยนะครับ ก็มาที่ด่านต่อมานะครับ เป็นด่านประเภท สร้างโลกนะครับ หรือด่านประเภท Creation นะครับ ก็ดู damage ปืนนะครับ มอนเล็กนะครับ damage ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ยิงทะลุก็สามร้อยนะ ไม่รู้ทำไมว่ายิงทะลุมันแรง มันแรงกว่า มันแรงกว่าตอนยิงตรงๆนะครับ นี่นะครับ ยิงทะลุสามร้อยนะครับ ยิงปกติสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็สำหรับมอนเล็กก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ไปดูมอนใหญ่นะครับ ไอ้มังกรอ่ะ ไอ้ร่างแดงๆอ่ะ ว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ก็มาที่ด่านมังกรนะครับ ไปดู damage ตัวแดงนะครับ damage ตัวแดงก็อยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย นะครับ มีน้ำแข็งหรือเปล่า มีเจดีก็เจ็ดพันนะครับ ก็แปลว่ายิงธรรมดาก็ประมาณพัน พันสามนะ นี่มีน้ำแข็งด้วยนะครับ เป็นสามพันหกนะครับ ก็ยิงให้จบเลยดีกว่า <coughs> จริงๆก็ไม่มีด่านอะไรที่ต้องไปลงหรอกมั้ง มันก็ damage พอๆกันนี่แหละ ด่านประเภทเดียวกันนะครับ ก็น่าจบแค่ด่านนี้นะครับ ก็สำหรับปืนนี้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับลง PVE นะครับ ย้ำนะครับ ไม่เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับ bomb match มากกว่านะครับ ยิงคนนะ ยิงผี ยิงมัมมี่อย่างเงี้ย แต่ยิง เอ ไอ ก็ ฟาร์มอย่างนี้ก็ไม่ work นะครับ ไม่ work เลยแหละ อยู่ขั้นพอได้แล้วกัน ก็สำหรับปืนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ